ดูหอยหวานจานต้นเรื่องกันก่อนนะครับวงกลมสีแดงๆให้เห็นชัดๆแบบนี้คุณผู้ชมลองประเมินกันดูว่าหนึ่งจานราคา
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาท สมเหตุสมผลหรือไม่อย่างไรแต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับให้ดูราคาหอยหวานที่มีป้ายติดอยู่หน้าร้านเขาติดไว้ว่ากิโลกรัมหนึ่งเนี่ยเก้าร้อยบาทไว้ชัดเจนนะครับโดยเจ้าของร้านเขายืนยันว่าหอยที่เสิร์ฟลูกค้าทุกตัวเป็นหอยหวานแท้ไม่ใช่หอยหวานหมากหรือว่าหอยหมากที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับราคาอาจจะแตกต่างกันเนื้อสัมผัสก็ต่างกันความอร่อยก็ต่างกันครับ
ครับ
หลังจากมีการวิจารณ์ถึงราคาหอยหวานครับนายทวีปแสงกระจ่างนายกอบต.ตะพงพร้อมกับเจ้าหน้าที่เทศกิจและสาธารณสุขก็เข้าตรวจสอบร้านขายอาหารทะเลชายหาดแม่รำพึงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง เพื่อไปตรวจสอบนะครับว่านี่เป็นการฉวยโอกาสกับนักท่องเที่ยวหรือไม่แต่ลงพื้นที่แล้วอย่างที่บอกไปครับว่าก็เจอป้ายราคาที่ติดไว้เก้าร้อยบาทที่ชัดเจนแต่แพงเกินไปหรือไม่ลองไปฟังเสียงกันครับ
เท่าที่ดูเนี่ยนะเราก็มองดูว่าเหมือนกับหอยที่ที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ย หอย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 หวานเนี่ยราคามันสูง แล้วยิ่งรัฐบาลประกาศให้ใช้อวนที่ตา ห่างขึ้น หอยมันก็จะหายากขึ้นเพราะว่ามันติดอวนมาเนี่ยกว่าจะได้มากิโลสองกิโลเนี่ย มันหายากแล้วมันก็ตัวเล็กกระดูกไปหมด มันทำให้หอยราคาก็สูงขึ้นเพราะว่าออกไปหาไม่ได้เขาก็ขายเคยขายอยู่เจ็ดร้อยหกร้อยแต่นี่ก็น้ำมันออกเรือก็แพงเขามาส่งแปดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบแปดร้อย คนปรุงก็ต้องขายเก้าร้อยเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่าลูกจ้างค่าอะไรต่างๆก็ก็พยายามที่ดูแล้วก็ ก็เหมือนกับว่ามันก็ได้รับความเป็นธรรมแต่ว่าบางทีคนที่บริโภคเองเนี่ยยังยังอาจจะสับสน
ทางเจ้าของร้านก็อธิบายเช่นเดียวกันนะครับบอกว่าหอยหวานที่ลูกค้าเขาสั่งในวันนั้นเป็นหอยหวานแท้และเป็นหอยหวานที่ยังเป็นๆอยู่
อา
เดินให้ดูเลยยังไม่ตายนะครับและไม่ใช่หอยหวานหมากที่รูปร่างเหมือนกับหอยหวานแต่ตัวเล็กกว่าส่วนใหญ่ก็จะตายมาแล้วเนื้อมันจะเหนียวรสชาติไม่หวานซึ่งอันนี้มีขายทั่วไปวันที่เกิดเหตุลูกค้าเลือกหยิบหอยหวานเป็นๆจากบ่อเลยครับซึ่งก็ติดป้ายราคาเนี่ยครับเก้าร้อยบาททางร้านยืนยันว่าไม่เคยคิดจะเอาเปรียบลูกค้าไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติคิดเรทเดียวกันไม่มีชาร์จเพิ่มซึ่งเข้าใจว่าลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะสงสัยในราคาและคุณภาพได้แต่ถ้าสงสัยก็น่าจะสอบถามกับทางร้านเพื่อที่จะได้รับคำอธิบายครับ
ครับ
เราอยากอธิบายในเรื่องของการเอาเปรียบลูกค้า จริง ๆ เราไม่ได้เห็นว่าเป็นลูกค้าชาวจีนหรือว่าไม่ว่าชาติไหนๆนะคะ ทั้งคนไทยทั้งทั้งชาวต่างชาติเราคิดราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ คือราคา เก้าร้อย บาท
คราวนี้ชวนมาดูความแตกต่างกันหน่อยค่ะ ระหว่างหอยหมากและหอยหวานแตกต่างกันยังไงเผื่อไปซื้อ แล้วจะได้บอกแม่ค้าถูกว่าจะเอาหอยหมากหรือว่าจะเอาหอยหวาน คือเล่าแบบนี้หอยหวานแท้คือหอยแล้วก็หอยหมากอยากให้ดูก่อนหอยหอยหวานภาพแรก
ครับ
กับหอยหมากอรุณตา
ครับ มันคล้ายกันมากเลยนะ
ซ้ายมือเออ
ต่างไหม คือมันต่างกันนิดนึงต่างกันตรงลายเห็นไหมคะ
ครับ
คือลายของเขาจะแตกต่างกันหอยหวานเนี่ยลายเขาจะห่างกว่า
อื
แต่ถ้าหากเป็นหอย
ครับ
ม
หมากเนี่ยคือสีเขาจะเข้มกว่า แล้วลายเขาจะถี่ๆมากกว่า
อืม
คราวนี้มาดูเนื้อสัมผัสกันหน่อย เนื้อหอยหวาน คนขายเขาบอกว่าแหมเนื้อเนี่ยกัดเข้าไปเนี่ยมันหวานกว่ามัน
ครับ
อืม
ละมุนกว่า ส่วนหอยหมากเนี่ยคือมันจะกรุบกรุบกรอบกรอบราคาแตกต่างกันแน่นอน
อืม
หอยหวานที่บอกอร่อยกว่าเนี่ยเป็นเป็นเก้าร้อยบาท แต่ถ้าหอยหมากเนี่ยขายตามท้องตลาดทั่วไป สามร้อยบาทเท่านั้น คือต้นเหตุมันเกิดแบบนี้คือคุณอัชรารัตน์
อ๋อ
ก็เป็นผู้โพสต์เขาโพสต์ลงไปในโซเชียลเขาบอกว่าเขาไปกันเนี่ยห้าคน
ครับ
มีคนจีนสองคนค่ะ มีคนไทยสามคน เดินเข้าไปในร้านห้าคน สั่งอาหารมาเยอะแยะมากมาย
อืม
คราวนี้เช็คบิลออกมามัน แปดพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ บาท เช็คบิลออกมา อย่างอื่นเขาก็ไม่ติดใจ แต่มาติดใจที่หอยหวานจานที่วงเอาไว้ เอ๊ะทำไมราคามันแพงดูเหมือนปริมาณมันน้อย
ครับ
ก็เลยมีการเอาไปโพสต์ลงในโลกโซเชียล ร้านเอาเปรียบหรือเปล่า เห็นว่ามีคนจีนเข้ามาหรือเปล่า
อืม
เลยคิดราคาแพง อย่างที่คุณเชอสารรายงานไป เขาชี้แจงแล้วนะคะว่า จากคนไทย คนต่างชาติ คนจีน คนฝรั่ง ราคาเดียวกันค่ะ เก้าร้อย บาท เพราะว่าเป็นหอยหวานแท้ๆค่ะ